โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยนโช้คฝากระโปรงหน้าของ BMW E สามสิบเก้า นะครับ เปลี่ยนง่ายยังไง เดี๋ยวมาดูกันฮะ
สำหรับ BMW คันนี้นะฮะ ขับมาแล้ว เก้า ปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนโช้คฝากระโปรงหน้าเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้โช้คฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีแรงยันฝากระโปรงแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการใช้ไม้ยาวๆนะครับ หรือว่าใช้ร่มที่แข็งแรงหน่อยนะครับ มาวางค้ำไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ใช้แค่ไขควงปากแบนอันเดียวก็พอแล้วครับ
ซึ่งโช้คที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็อันนี้เราก็สั่งจาก Shopee มานะฮะ เป็นยี่ห้อ Stabilus นะครับ อันนี้มันสามารถใช้ได้ทั้งโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังเลยนะครับ ใช้ตัวเดียวกันนะฮะ ก็เราจะเป็นคู่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นด้านหน้าซ้ายขวาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะฮะ อ่ามาดูก่อนนะครับ เนี่ย ซึ่ง นะ ตรงขั้วนี้นะครับ มันจะมีลักษณะที่สามารถใช้ ตัวเนี้ยนะครับ ในการดึงสลักตัวนี้เอานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะฮะ กล้องเห็นไหมอ่าก็จะดึงง่ายๆนะครับฉะนั้นตัวเนี้ยหลักๆเลยเนี่ย ตัวล็อกจะเป็นตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าดึงยังไงนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ แค่นี้เองนะครับ เนี่ย แล้วก็สังเกตนะโช้คโช้คมันแทบจะไม่มีไอ้นี่แล้ว ไม่มีแรงนั่นเลยเห็นไหม เนี่ย คือโช้คตายนะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่มาดูนะครับ นี่พอเป็นโช้คใหม่นะฮะ เนี่ย คือกดไม่ลงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการใส่กันนะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็เราเห็นนะครับ ฝั่งนี้คือด้านบน ฝั่งนี้คือด้านล่างนะครับ เอาด้านนี้เข้าไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่มันจะเป็นรูแบบนี้ นะครับ แล้วก็ด้านบน ด้านบนก็จะเป็น หน้าแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็ด้านบนนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ย พอเราดึงออกปุ๊บนะครับ ตอนนี้เอาอยู่แล้ว นะฮะ ทำเหมือนกันนะ อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งข้าง ทำการเปิดเลยนะครับ นี่นะฮะโช้คใหม่ ทีนี้ก็มือเปล่าเลยลงได้ เรียบร้อย จบแล้วนะครับง่ายมากหลังจากนั้นก็สามารถปิดฝากระโปรงแบบนี้ได้แล้ว นะฮะแล้วเราก็สามารถเปิดได้โดยที่ ใช้งานได้แล้วสามารถปิดฝากระโปรงได้แบบสบายๆเลยนะฮะ เรียบร้อย นะครับก็ยังไงนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ยังไงถ้าเกิดมีคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาความรู้เนี่ยมาฝากเพื่อนๆอีกทีกันนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ